Oh my god guys ในที่สุดเกมยิงปืนที่พวกเราชื่นชอบนะครับ Big Paintball เขาได้อัปเดตใหม่เว้ย Summer Update ถือว่าเป็นข่าวที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับ ได้เวลาแปลงร่างแล้ว จากคนบ้านรวย สู่ขอทานขายบ้านเพื่อเติมเกม Yes แน่นอนนะครับ ค่าย Big Game คุณรู้อยู่แล้วก็ผมว่าเขามาพร้อมกับไอเดียอัน Big Brain ค่ายเกมค่ายนี้นะครับเขามีวิธีการหลอกล่อลูกค้าอย่างพวกเราเว้ยทำยังไงถึงจะเสียเงินให้ได้เยอะที่สุด นี่เป็นสภาพฉันนะครับ ก่อนที่จะรู้จัก Big Game หลังจากที่รู้จัก Big Game คุณจะอยู่ในสภาพนี้เหมือนกับกู ขอโทษ พอละเลิกแซวเขานะครับ อัปเดตในครั้งนี้นะผมมาแบบเงียบๆเว้ย ถ้าเกิดเขาไม่ประกาศใน Discord เนี่ย ผมจะไม่รู้เลย เขาไม่ได้จั่วหัวแบบ Oh my god big update อย่าลืมที่จะเข้ามาดูกันด้วย อย่าลืมที่จะเตรียมเงินมาให้ฉันเยอะๆ คือมันคือมันไม่บอกอะไรแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ description ก็ไม่บอกอะไรสักอย่าง เราจะไม่รู้เลยว่ามันอัปเดตเว้ยจนกว่าคุณนั้นจะเข้าเกมนะครับ เขาเพิ่มกล่องตรงนี้เข้ามา และดูราคา ราคาน่าคบหา มีกล่องสุ่มนะครับ ใช้ดวงล้วนๆ ซึ่งแน่นอนว่าดวงผมมันเป็นคนดวงกุดอยู่แล้วไง ศูนย์จุดสองห้า คุณจะมีโอกาสได้ Dark Metal Pistol นะครับ แบบคู่ซึ่งกูมีละ ส่วนที่เหลือก็เออเป็นของแบบ Summer นะครับ Limited สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดนะครับ ในแพ็คนี้น่าจะเป็นปืนนี้คุณผู้ชม Aquarium เอ เค ซึ่งมันไม่น่าจะมีขายใช่ไหม ใช่ไม่มีขาย ผมไม่เห็นอะไรเลย หมายความว่าปืนในรูปแบบ Limited นี้นะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องเติมซื้ออย่างเดียว เป็นไงหล่อเท่จริง เก้าร้อย Robux ขาย <laughs> ปวดหนักเลยกู เจ็บแบบจุกๆ Oh my god เก้าร้อย Robux ขอบคุณมากที่ซื้อนะ Yes ได้ของดียัง ปืนนี้มัน trash เปล่าวะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เฮ้ยใช้ได้อยู่ Summer Minigun รู้สึกคุณจะซื้อไม่ได้เว้ย นะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องเปิดกล่องสุ่มเอาอย่างเดียว ดูนี่ปืน โอ้ว้าว ยิงยากเหมือนกันนะเนี่ยเรา เฮ้ยยิงยากยิงยาก แต่ว่ามันรัวนะครับ และกระสุนย้อย ปืนแบบนี้ยิงไกลไม่ได้คุณผู้ชม แต่ทำเป็นเล่นไปให้ใช้ได้อยู่นะเนี่ย เป็นไงล่ะ ฉันกดค้างไว้ตรงนี้ โอเค ไม่มีคนตายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู particle ด้วย ถ้าเกิดมีคนโดนยิงแล้วเขาตายเนี่ย มันจะเป็นรูปแบบยังไง นี่เป็นไงล่ะกูตาย What the heck man นี่ยังเจอกู เจอกูไม่ได้แดกเลย ยิงคาไว้นี่ เป็นไง เหมือนโดนน้ำสาดเหรอคุณผู้ชม เวลาเขา Bruh bruh ทำไมปืนมันใช้ยากอย่างนี้ โอ้โห ยิงโคตรแบบ กระสุนหยอด ยิงไกลไม่ได้ ปืนนี้รัวอย่างเดียว guys รัวอย่างเดียว โอ้โห ยิงไกลไม่น่าไหวว่ะ โอเค เอฟเฟกต์ก็แบบกระจอกมากคุณผู้ชม อย่าเรียกว่าเอฟเฟกต์เลยดีกว่า คุ้มค่าไหมกับ เก้าร้อย Robux no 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 เอาเป็นว่าผมไม่แคร์นะครับ ผมอยากจะได้ปืน เอ เค Aquarium ได้โปรด please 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 เอาปืนจำๆมาให้ฉันหน่อยนะ นี่มีรูปยิ้มด้วยคุณผู้ชม ขอบคุณมากที่เติมเงิน ขอบคุณมากที่เอาเงินมาให้กู ได้โปรด Summer SCAR มันคุ้นๆว่ามันหาได้ง่ายมากหรือเปล่า โอ้โห กากสุดเลยนี่หว่า โอ้ man ปืนใหม่กู เสียดายเงินว่ะ โอ้ my god โอเค ผมใช้โอกาสแก้ตัวเขาค้างอีก คุณผู้ชม เจ้าหมอนี่ค้างนะครับ นี่เป็นยังไง เป็นยังไงล่ะ กูว่าเน็ตกูเนี่ยแหละค้าง เฮ้ย อันนี้ map ใหม่เหรอ อุ้ย สะดุ้งหมด โห นี่ map อะไรวะเนี่ย ผมเคยเล่นครั้งแรกนะครับ เฮ้เค วู้เป็นยังไงล่ะ เจอปืน summer กูเอาจริงๆนะครับ คุณสามารถซื้อปืน SCAR เดิมๆ คุณก็ได้รับความสามารถนี้ละ มันไม่ได้เป็นปืนที่ดีอะไรเลยนะ เนี่ย ยิงเสร็จปุ๊บ หัวหลุดใช่ไหม ยิงแล้วหัวหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ยิงหัวหลุดเนี่ยเนี่ยเนี่ยหัวหลุดคุณผู้ชมง่ายโดยรวมมันก็คือ SCAR ธรรมดาทั่วไปนั่นแหละคุณผู้ชม not a big fan นะครับ not a big fan โอเค เติมซื้อใหม่ดีกว่า หวังว่าเรานั้นจะได้ปืนที่ดีๆ มันซ้ำกันไหมมันผมได้มาแล้วหรือเปล่า หรือมันคนละอันกัน อันตะกี้มันอควาเรียม อันนี้ summer ต่างกันแค่ชื่อหรือเปล่า โอเค เป๊ะเลยคุณผู้ชม ซ้ำกันเป๊ะ มึงหลอกกู yeah yeah guys กูเสียเงินฟรีๆ โอ้ guys this is incredible นะครับ ผมรู้สึกดีมากๆเลยเว้ยโคตรเซ็ง ดูดิ ปืนแบบนี้ <laughs> ยิงย้อย ยิงย้อย กะโดน โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย เปิดใหม่ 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 ไม่ไหวจริงๆว่ะ ผมไม่อยากเล่น team deathmatch อะผมอยากเล่นแบบโซโล่มากกว่า ไหน เอาปืนดีๆมา กล่องละเก้าร้อยนะเว้ย แน่มันซ้ำกันคุณผู้ชม เอาอีกแล้ว big game เล่นกูแล้ว This suck man Oh my god ผมว่าผมจะพอนะ มันเปลืองเงินมากเว้ย เก็บเงินไปเติมเกมอื่นดีกว่า ไอเราก็หวังไว้อย่างดี นะหวังไว้อย่างดีเติมปุ๊บ แบบว่าอยากจะมีปืนใหม่ใช้ไงนะครับ เปิดมากี่กล่องวะ สี่ห้ากล่อง ซ้ำกันแม่งได้อยู่กันแค่สองปืนไอชิบหาย สกากับ minigun guys I love it I love it I love it I love big game I love it so much man I love it I love it <laughs> กูสแปมยิงอยู่อย่างนี้กูไม่ไปไหนแล้ว I love it <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเอาว่ะ map นี้ free for all เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้เป็นแพ็กสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม ผมเข้าเล่นห้องใหม่เลยนะครับ เนื่องจากเพลีย มันไม่ซ้ำแต่มันหาง่าย คุณผู้ชมมันหาง่าย Summer เอ เค นะครับ นี่เราใช้ เอ เค ธรรมดามันก็ได้เปล่าวะทำไมเราจำเป็นที่ต้องใช้ เอ เค อันนี้ด้วย เพียงแค่มันมีเอฟเฟกต์ยิงแล้วหัวหลุด แค่เนี้ยแม่งเซ็งว่ะแล้วทำไมมีสายลุงแล้ว ดูปืนของคุณผู้หญิงคนนี้แม่งยังดูดีกว่าเลย นะครับ นี่ปืน Summer Dude stop เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าปืนที่ดีมันเป็นยังไง นี่ปืนที่ดีมันควรเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม นี่คือปืนที่ดีนะครับ นี่มันแตกต่างกันไหมมันแตกต่างกันไหม คุณผู้ชมเห็นไหมเห็นความแตกต่างนั้นไหมปืนดี guys oh my god ปืนดีโอ้ real skill oh my god real skill Look at that skill very skill นี่คือปืนที่ดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือตัวอย่างของปืนที่ดี ไม่ใช่เหมือนตะกี้โอ้ นี่ดิวะ คำจำกัดความของคำว่าปืนดี นี่ สุดยอดมากโนโนการแอบนี่นี่เลย <laughs> ขอกูระบายอารมณ์หน่อยเถอะนะครับขอระบายอารมณ์หน่อยเถอะสี่ วางไว้ตรงนี้แหละ เอาละเพียงเท่านี้ผมเป็นคนแรกละนะครับ Oh my god guys skill ทั้งนั้น skill ทั้งนั้น และนี่เป็นปืนนะครับที่คุณจะได้เวลาคุณแบบสุ่มไอ้กล่องนั่นน่ะแต่ว่ามีโอกาสแบบได้น้อยมากๆคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็ถามว่ามันดีไหมมันก็เป็นรองไอ้ Dark Matter กันที่ผมใช้ตะกี้นี้แต่มันก็โอเคนะมันก็โอเคมากๆเลยแหละ เนี่ยมันก็โกงพอๆกันแต่มันยิงไม่โดนระยะไกลเนี่ยแหละ โอ้โหกูยังตายอ่ะขนาดมีปืนโกงขนาดนี้เฮ้ยเอาอีกแล้ว Big Game นะครับเขาแยกผมก็ผมให้ไปนั่งแบบพิจารณาความชั่วร้ายที่ใช้ปืนนี้ดูคือเขาให้เราก็ผมไปยืนดูห่างๆมันเป็นแบบนี้หลายรอบมากๆแล้วกูไม่สามารถกด reset ตัวละครได้แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมผมคิดว่าผมนั้นอยู่ตัวละผมมีป้อมปืนเป็นจำนวนมากส่วนที่เหลือผมให้ป้อมปืนผมจัดการเองแล้วกันเนี่ยเป็นไง easy โอ้นี่ขนาดโดนแยกมานั่งดูห่างๆเจ็ดสิบเอ็ด kill <laughs> กูแม่งไม่ได้รู้สึกถึง skill ที่กูเล่นเลยเว้ย คือมันเป็นที่ปืนล้วนๆที่ผมชอบ City เล่น City เถอะนะ please City เถอะนะ please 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 โอเคเล่น City free for all ไหนๆก็ไหนๆขออีกครั้งหนึ่งนะ ไม่รู้ว่ามันเปลืองเงินน่ะมันเปลืองเงิน มันเปลืองเงิน ผมแค่อยากได้ปืนใหม่เอง มันเปลืองเงิน Bro Oh my god yeah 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 guys yes guys คุณผู้ชมไม่ต้องซื้อนะครับ เห็นผมเป็นตัวอย่างไหม เห็นผมเป็นตัวอย่างไหมคุณผู้ชมไม่ต้องซื้อนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจนแบบผมก็ผมใส่เสื้อแบบขาดขาดเกินเกินเหมือนผมนะครับ ให้คุณนั้นเติมเกมนี้นะ อยากจนทันทีจนทันทีที่ได้เล่น This is epic guys yeah man I'm having so much fun นะครับ สนุกสุดๆไปเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันยิงผมผ่านระบบอะไรสักอย่างหนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงผมกดผิดตะกี้มันยิงผมทะลุ map What the heck เอาจริงๆถ้าเกิดจะเติมซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งผมแนะนำเป็น money gun ดีกว่านะครับ ผมคิดว่ามันดีกว่า ในทุกด้าน ย้ำในทุกด้านจริงๆ man เจอปืนกูเป็นยังไงล่ะ โอเค นี่แหละ เออ ป้อมปืนกูมาแล้ว ป้อมปืนกูมาแล้ว ตัวพลิกเกม สุดยอด no ยังจะมีโอกาสได้คนแรกไหมวะกู โอเค น่าจะยังมีอยู่ ยิงแบบนี้ในระยะไกลเขาว่าป้อมปืนผมมันอึดมากนะครับ ถ้าเป็นป้อมปืนตัว C เนี่ย เฮ้ย มีคนยิงป้อมปืน armor กูด้วยเหรอ ทำไมไม่ได้ no ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้คนแรกอยู่ได้คนแรกอยู่ <laughs> แสดงว่ามีคนแฮกจริง ๆ ด้วย Pepping was banned <laughs> ที่ผมสงสัยไง บอกเฮ้ย มันแฮกบอกว่าแม่งโดนแบนอัดหน้าจอกู <laughs> เอาละคุณผู้ชมได้รับข้อคิดอะไรจากคลิปคลิปนี้นะครับ อย่าลืมที่จะพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้วย ข้อคิดที่ผมได้ในวันนี้มีเยอะมาก แม่งโคตรเสียใจอ่ะคุณผู้ชมดูนะ เงินจาก หกพันหนึ่ง ถ้ากด reset